สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจูน แอ็ดวานซ์อาร์ม นะครับ วันนี้เรามาเปิดกล่องแบรนด์ลูกซอง Mossberg กันนะครับ ว่าเป็นโฉมไหนกันอีกนะครับ เป็นรุ่นไหนกันนะครับผมและออปชั่นให้อะไรมาบ้างนะครับ วันนี้ เรามาเปิดตัวนี้กันนะครับ เป็น Mossberg 590 A1 นะครับ มาในโฉมของชุดแต่ง Magpul หรือ ชื่อรุ่นเต็มๆว่า 590A1 Magpul นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าในเซ็ตในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับของแบรนด์ Mossberg ที่ให้มานะครับผม และจะมี ชุด อุปกรณ์ของ Magpul นะครับผม ตัวนี้เองนะครับ ก็คือเป็นตัว รองแก้มนะครับ ในส่วนของพันท้าย Magpul นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขันของกระโจม Magpul นะครับ ที่ให้มาในเซ็ต และ คู่มือนะครับผมคู่มือของ Mossberg นะครับ บอกรายละเอียดต่างๆ ในการถอดประกอบในการดูแลบำรุงรักษานะคะผมแล้วก็ กุญแจนะคะผมเป็นกุญแจของ แบรนด์ Mossberg นะครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกันนะคะผมว่าโฉมนี้รุ่นนี้ พิเศษยังไงนะคะผม ตัวนี้เองนะคะผมเป็นตัว ที่ค่อนข้างที่จะแต่งเซตออกมาหล่อและครบมากๆนะคะผม เรามาดูในส่วนของพันท้ายกันก่อนนะครับ พันท้ายเองเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นพันท้าย Magpul ตามที่ชื่อรุ่นบ่งบอกไว้นะครับผมก็คือใส่พันท้าย Magpul นะครับ ใส่กระโจมนะครับ เป็น Magpul มานะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว บอกยี่ห้อครับผมที่เขาติดมานะครับ ก็เราถอดออกได้เลยนะครับผม พันท้ายของ Magpul เนี่ยนะคะผมสามารถปรับระดับได้ตามความยาวของช่วงแขนเรานะครับ เป็นพันท้ายที่ออกแบบมา ดีเลยทีเดียวนะได้แล้วนะคะผมก็คือมีพิเศษนะครับก็คือตัว ร้อยสายสะพายนะคะผม Mossberg ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็คือใส่ตัว ร้อยสายสะพายตรงคอ หรือตรง ด้ามจับกริปจับ นะครับของตัวปืนเนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกร้อยได้หลายจุดนะครับผมก็คือจะร้อยตรงเป็นหูกวินปลดเร็วที่พันท้ายก็ได้นะคะผมหรือจะเอามาเกี่ยวล็อกตรงที่ สันด้ามตรงคอ กะโหลกปืนตัวนี้เลยก็ได้นะคะผมส่วนด้านหน้านะคะผมก็จะให้มาแบบเกี่ยวล็อก และ สามารถเป็น จุกของแม็กพูที่ปลดเร็ว เอามาเสียบล็อกก็ได้เหมือนกันนะคะผม ตัวปืนนะคะผมตัวนี้มีความยาวลำกล้องนะครับอยู่ที่ 20 นิ้วนะคะผมสามารถบรรจุกระสุนได้ในหลอดได้ถึง 8 นัดนะครับบวก 1 ในลำนะคะผม โกงไกนะคะผมตัว 590A1 โกงไกจะพิเศษนะครับเป็นเหล็กนะครับ ตัว Mossberg จะมีพิเศษตรงที่ว่าเป็นลิ้นเปิดนะครับอย่าตกใจนะครับผมจะไม่มีลิ้นเพื่อจะรองรับนะครับให้เรา มือเจ็บนะครับตัวนี้ตัดออกปัญหาตรงนั้นไปได้เลยนะครับผม ตัวของ Mossberg 590A1 ตัวนี้นะคะผมศูนย์หลังนะครับที่ให้มาเป็นศูนย์ Ghost Ring นะครับศูนย์หน้าเป็นศูนย์ยกสูงมาให้ซึ่งไม่ได้แต้มสีพรายน้ำเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้แต่สามารถ เปลี่ยนศูนย์นะครับใบศูนย์ข้างหน้าตรงนี้สามารถ ถอดเปลี่ยนได้นะครับผมที่เราจะไปใส่เป็นแท่น fiber optic อะไรอย่างเงี้ยครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมส่วนตัวศูนย์มาพร้อมรางเพื่อรองรับในการติด dot นะคะผม ตัว Magpul ตัวนี้นะครับมาเป็นลำหนานะครับก็คือตามสเปคของตัวปืน Mossberg หากเป็นรุ่น 590 และมี A1 นะครับผมก็จะบ่งบอกสเปคพิเศษของเขาอยู่แล้วนะครับก็คือลำกล้องต้องหนาโก่งไกต้องเป็นเหล็กนะครับผม ตัวนี้เองนะคะผมก็มา ในตัว A1 นะครับซึ่งมีลำกล้องที่หนานะครับมีความยาวลำกล้อง 20 นิ้วก็คือตัวหลอดเสมอ ลำกล้องนะคะผมสามารถ ติด มีด ดาบปลายปืนได้เลยนะคะผมตัวนี้รองรับเรียบร้อยนะคะผมถือว่าให้ option มาค่อนข้างคุ้มเลยดีทีเดียวนะครับ Mossberg ตัวนี้เองนะครับเป็นระบบ pump action นะคะผม เนี่ยเสียงฟังไพเราะนะครับตามเอกลักษณ์ของลูกซองปั๊มนะคะผมตัว Mossberg นะครับจะมีตัว safe นะครับซึ่งให้ความสะดวกนะครับจะอยู่ที่ ตรงกะโหลกนะครับตรงข้างบนกะโหลกเลยเวลาเราจับ grip ปืนนะครับก็คือสามารถ ปลด safe ขึ้น safe ได้คล่องนะครับผมสำหรับตัวนี้ มีอยู่ใน ภาคสวัสดิการนะครับผม ส่วนคะแนนเองนะครับ จะอยู่ที่ 50 กลางนะครับผมตัวคะแนน ไม่ได้สูงมากนะครับ น้ำหนักตัวปืนจะอยู่ที่ 3.28 กิโลกรัมนะครับผม และมี น้ำหนักของ ตัวไกนะครับผมอยู่ที่ 5 ปอนด์นะครับผมสำหรับตัว 590 A1 ที่ จัดความคุ้มค่ามาครบนะครับผม ตัว Mossberg ตัว A1 นะครับ จะมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตามที่หลายๆท่าน พูดถึงกันว่า A1 น้ำหนักเยอะนะครับผมบอกเลยว่า น้ำหนักเยอะก็จริงแต่มีความคุ้มค่าความคงทนนะครับในตัวของเขาได้ดีนะครับเพราะตัวปืนออกแบบมาเป็นปืนที่ใช้ประจำการของ หลายๆหน่วยนะครับผม หากท่านใดต้องการลูกซองเพื่อไว้คู่กายนะครับเฝ้าบ้าน เฝ้าสวนนะครับผม สุดคุ้มค่านะครับสำหรับแบรนด์ Mossberg ตัว 590A1 ที่มาเป็นในโฉมของแม็กพูนะครับ ดูแลบำรุงรักษาก็ง่ายนะครับผมลูกซองปั๊ม แบรนด์อเมริกาตัวนี้ครับผม